สวัสดีครับผม พบพ้อกันยามเช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศพุ้นนะ หนาวขนาดพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ตอนตี 4 ลงไปไหลมอง 10 องศาครับพี่น้อง เอ้า ไปไหลมองก็ โอ้ ได้อยู่ได้กินอยู่เด้พี่น้องเด้ หมานอยู่ หมานอยู่ครับ โอ้ย มีหมดทุกปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ ตาย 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 มันคือเป็นตาได้หลายแท้พี่น้อง เดี๋ยวจะได้กินหมดครับนี่ ยังได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ช็อตเด็ดมันอยู่พี้พี่น้อง <laughs> โอ้ย ปลาปากพี่น้องเอ้ย เป็นโลเด้อครับนี่ ตัวนี้ ติดมอง 4 เซนครึ่งครับพี่น้อง แม่ให้เก็บบ่ได้ ตำมือตุ๊บๆ อยู่นำมองอันนั้นเลยครับนี่ กองอีนี่ เกลังเลยครับนี่ เฮ้ย หิ้วขึ้นเหี่ยตกปุ๊กลงรถ โอ้ มันนะ อ๋อ โธ่ พี่น้อง คักขนาด พุ้นนะ พุ้นนะ ปลากดปลาเตอมีหมดครับนี่ อันนี้ก็ปลาหย่อน รอดซ้ำปลาหย่อนยาวอยู่เนาะ รอดครับ 4 เซนครึ่ง ต้อง 3 เซนครึ่ง 4 เซน ทางนี้ได้ 4 เซนครึ่งเนาะ เบิ่งปลากดพุ้นนะ กดปลาจ้อนครับ ปลานานูครับ อันนี้กดครับนี่ แหม ปลากดได้เป็นโลเด้พี่น้อง ได้เป็น 10 โตเด้ครับ นี่ไง นี่ 4 เซนครึ่งพอดีเลยครับ ปลากดมีแต่ตัวงามๆ ปลาปากก็บ่แม่น มันมอง 6 เซนพุ้นครับนี่ ปลานี่ นี่รุ่นนี้ 6 เซน 7 เซนหมดแล้วครับนี่ นี่ 8 เซนก็ขานี่ครับนี่ ฮอดคาดเอวนี่ ปลาปากครับนี่ ปลาท้องเหลือง นี่ปลาปากหนวด ปลาเนิน หลายอย่างเนาะ ปลาปากก็ได้ แม่ ได้การ ได้การ แต่ตัวเยอะๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่นะ ปลานานูครับอันนี้ อันนี้ปลาเสียม ปลาเสียมปลานางนี่แหละครับนี่ โอ้ ปลากดก็ได้ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย อันนั้นแบ่งขายครับพี่น้อง บ้านนี้ ปลากดนี่แม่นขายแต่เหลือโล 150 นี่หรอ ประมาณนี้แหละ 150 ก็พอแล้วยามนี้ ไป ขายแพงหลายเนาะ ได้เกือบโลได้ครับ ปลากดครับ อันนี้ปลาเอินครับพี่น้อง นี่ แหม ซื้อมอง 4 เซนพี่น้อง ขึ้นเบิ่งได้ 4 เซนครึ่ง เบิ่งสีนี่สีเหลือเด้อครับเด้อ นี่นะสีเหลือมันลอกในล้างบ่สะอาดนี่ ป๊าดโถ โถ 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 โอ้ย เบิ่งปลากด โอ้ย ใส่ถุงไว้ มันเพิ่มมาพอกับผู้หันละได้ครับ บ่ลงเฟซก็ได้ มื้อเดียวครับ ปลาป่านนี่ก็โล 50-60 นี่นะครับ นี่ ปลาปากมันจะโตก็งามๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่ โพดแล้ว โพดแล้ว ตั้งได้อยู่ 4-5 โลคนนี้เลย เดี๋ยวไปชั่งเบิ่ง โอ้ย นาหนูปลาปาก มีแต่ปลาปากครับนี่ <laughs> ปลาเอิ้นครับนี่ ปลาเอิ้นเยอะครับ ใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี่ โอ้ เป็น 20 โลเด้ครับ ตัวเอิ้นนี่ ปลาคางแซงนี่ แม่ได้การ มึงปลายอนบ่ได้หาของแย่งพี่น้อง ปลายอน ยอนจ้อยแฮนยามนี่ ยังบ่ฮอดยามมันปานใดครับปลายอน ป๊าดโธ่พี่น้อง เอาคันนะครับบัดนี้ <laughs> ปลายางลงเรือมาตัวนึงครับนี่ แม่ มาก็บ่ได้ 5 โลพุ่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชั่งเบิ่งก่อน ป๊าด พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ชั่งมันก่อนเด้อ อ๋อ ใจ ใช่ อันนั้นได้จักโลนี่ เออ เอาถุงซื้อไหม โล 3 ขีด เอา
ไปลงเว้นมึง
ยัง เดี๋ยวปุญญาดอกไข่หั่น นี่ปลาจ้อนปลานี่นะ
ไข่ต่างหาก
แยกไข่
ปลานั่งให้กูตัว
เอาอยู่ปลาเอิ้นนี่
เอาไปนึ่ง ไปนึ่ง
เนาะ ตัวเนื้อนี่
ไปนึ่ง
เอาวางก็แม่อันเสื้อถุงหั่นน่ะมึงก็ เอานี่ก็นะไข่อะไรพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ปลากดปลาตัวนี้ครับนี่ เออ โถ
เอาตัวน้อย ตัวนี้เอาไปขาย
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ทางนี้เอ้ยนะ เอาไปเฮ็ดแต่ละกินลาบก้อยก็ได้หมดเลยตัวนี้ โล 3 ขีด เอาเนื้อปลายอนนี่เด้ นี่นะ สามตัวสี่ตัวยาวไหม เออ เอารสปลายอนนั่น เอาแล้วเนาะ เอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับ